มาเจอห้อยจอยนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เช้าที่สดใสห้อยจอยสวัสดีครับ
ครับ ครับ
วันอังคารที่เท่าไหร่มื้อไหนห้อยจอย
อ้าวมื้อนี้วันอังคารที่ยี่สิบสองกรกฎาคมครับ
เหลียวเนาะห้อยจอยเนาะที่สิ้นเดือนแล้วครับเนี่ย
ครับผม
มื้อนี้พาพี่น้องมาที่บ้านนาฝายครับ
ตลาดน้ำฝายครับตลาดบ้านน้ำ
ตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิของเสียสุภาพเพิ่นมีวันอังคารกับวันศุกร์
ครับ
ห้อยจอยได้อย่างมาที่ไหนครับ
ได้นางสาวมาคู่นึงครับเนี่ย
อ้าวห้อยจอยคือมาพูดแท้หัวใหญ่แล้วนี่แหม
ครับ
ที่ว่าเป็นใหญ่กว่าหมู่ในตลาดบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ในงัวอ้วน สาวใหญ่
สาวใหญ่สาวงามอีหลาแดงนี่ห้อยจอยมานำเสนอหลาแดงนี่เด้อ
ครับ อีหลาแดงนี่ก็
ท้องเขาว่าจังไดครับเนี่ยตอนเนี้ย
ท้องครับทับทับยังบ่ผ่าน ทับยังบ่ผ่าน
อ๋อรอรุ่นดีครับ
ทับวันที่สิบสองนะครับ
อ๋ออ๋อยังบ่ครบรอบเขาเนาะยังบ่ครบรูป
ครับ
สูงเท่าไหร่เนาะห้อยจอยอีหลาเนี่ยครับ
อ๋อมันบ่ร้อยสี่สิบกว่าอยู่บ่ครับ
ได้อยู่เนาะ
สี่สิบกว่า
เออหัวใหญ่ได้ออีหลาเนี่ยครับประเทศเขา
ครับ
หัวเลี้ยงนะครับห้อยจอยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สิบเจ็ดห้าร้อยครับแม่เนี่ย
อ๋อตอนนี้น้องห้อยจอยเนาะ
ครับต่อได้คุยได้
อ่าเดี๋ยวค่อยอีเก็บรายละเอียดที่นี่มังอีหลานางนวลที่นะห้อยจอย
แล้วบ่ไกลก็ส่งได้
นางนวลนี่ก็เป็นท้องส
เอาเนื้อนี่ท้องครับ
ี ตึงๆยังไงนะท้องแล้วเด้
ท้องแล้วครับท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว
ท้องผู้ใดครับ
ท้องช็อกโกแลตครับ
อ๋ออีหลานี่ก็ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อ๋อ
ครับช็อกโกแลตไปทั้งคู่แหละ
แต่ว่าเนื้อหนังนี่สูสีกันเนาะ
ครับ
แต่ว่าอีหลานวลนี่ก็ดี เตี้ยกว่าอีนางนี่น้อยนึง
เตี้ยกว่าหน่อยนึง
ร้อยสามสิบห้าขึ้นอีหลานี่ร้อยสี่สิบพุ่นละราคาได้ครับห้อยจอย
สิบเจ็ดห้าร้อยคือกันครับ
ถ้าพี่น้องยกคู่รถหลายเนาะ
ครับผม
คันคันบ่ไก่เราส่งให้
คุยได้ ตรงให้
ผมที่ขอเบอร์ที่ไหนห้อยจอยมา
ศูนย์หกห้า ห้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้าจ้อยหนองบัวระเวครับ
พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงไปไว้ในคอกนะครับนะค่อยโทรหาห้อยจอยนะครับ
อ๋อเลี้ยงเอาไปขายไว้ให้หมอสองอัน
เออ
ปีแล้วเนี่ย
โอ
เลี้ยงจน้ทับ
ฝากเพิ่นไว้เบิ่งให้อะว่าเตี้ย
ครับ
เนื้อหนังถือว่าเพิ่นเลี้ยงดีเนาะห้อยจอยเนาะ
งอ งอหาเงินบ่ทันลูกส่งลูกเรียน
โอ้จำเป็นเลยครับนั่นนะ เรียบเลิบดีเบิดเนาะครับเนาะ
ได้ได้ครับได้ได้
บ่เป็นงัวยืนลงนะครับในเบิ่งแล้วนะ งัวเลี้ยงลำทงไร่ทงนาเฮานี่ล่ะ
งาน ปลูกได้ล่ามได้
นางแดงในเครื่องผ้านั่นนึงนะครับ ส่วนนางเหลืองก็เครื่องผ้าอ่ะค่อยโทรหาห้อยจอยได้ครับเด้อเนี่ย ก็แสดงเราอยู่ครับสองตัวนะ พี่ต้องยกคู่กันได้ด้วยครับนะ ยกคู่แล้วก็อยู่หลายอยู่ดอกเนาะ เวลาเหลืองนี่ท้องหลายเดือนแล้วครับ มาเจอพ่อพงคือกันครับนะมื้อนี้เรามาเล่นน้ำตลาดบ้านเราฝ่ายคุณพ่อหวัดดียังมื้อเช้าแล้วพ่อเด้อ เอาคุณพ่อมื้อนี้คือยัง
ได้ลูกสาวน้อยด้วยครับ
ได้ โอ้วัยรุ่นนะ
วัยรุ่นครับ
เขาท่าของเราเยอะแล้วล่ะแต่ละตัวนะ
แต่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเบิ่งตัวนี้ก่อนพ่อนะอีหลาตัวนะ หลาตัวนี้ก็บ้านๆนะพ่อเนาะเขาโพน้อยนึง ท่านได้สนเขาบ่ล่ะเนี่ยคุณพ่อ
บ่มันสน
แต่ว่าพูดถึงก็ นิสัยดีดอกเนาะเบิ่งแล้วนะ
ครับไม่ใช่
จักเดือนแล้วเนี่ยพ่อ คิดว่าจักเดือนละ
ได้เจ็ดแปดเดือนนะเรื่อง
ว่าเท่าไหร่ไหนอีหลาตัวไหนครับ
ฟ้าเปิดกันเจ็ดพันหา
ถึงสามตัวเลยบ่ครับ
ตัวนี้เจ็ดพัน
อีหลาตัวนี้เด้เนี่ยตัวมาเขาน่ะ
ตัวนี้หกพันห้า
ไอ้เท่าไหร่น่ะ
น
ตัวเนี่ยี่
ตัวนี้เจ็ดพัน
โอ้เจ็ดพันแต่ว่านางขาวนี่หกพันห้า อ๋อเราได้สัตว์ลูกสาวมาสามสาวแล้วมั้งนะครับ กะตีปิ่นปิ่นมันทั้งเบิดนะพ่อเนาะมันบ่
บันไทยไงของเนี่ย
เออลูกผสมเลยครับนะ
ลูกผสม
เออแต่ว่าตำหนิกี่คนได้คุณพ่อเป็นในแข้งขา
มันมีหรอก มันมีแข้งขาเรียบเรียบดีวัด
รับประกัน อ่าจาก ยี่สิบสามสิบกิโลเนาะราคานี้เนาะ ครับคันพี่น้องอย่าได้ไปไว้ในคอกไว้โทรหาพ่อพงแม่บนที่ได้ขอเบอร์แล้วโทรศัพท์ใช้ได้หรือยังครับ
บอกมีเจ้าของลูกเลย
<laughs> โทรศัพท์เป็นอย่างไรมันค่อยพังโทรศัพท์อ่ะ
จักมันชาติบอกเขาเนาะ
โอ้มันเบิดอายุไขเนาะครับเนาะ
คือที่แม่น
เบิดอายุไขครับ มันมีกำหนดมีเกณฑ์การใช้แล้วคุณพ่อมันก็บ่เกินสองสามปีดอก
ถึงปีนึงแล้ว ปีกว่า
ครับ
ตัดยังละ พันนึงเนาะ
<laughs> เอาพี่น้องไปต้องหาพ่อพงแม่บนบ้านหนองบัวขาว หลาตัวนี้เครื่องดำนะครับตัวเจ็ดพันนะ หลา
โทลูกก็ได้
ตัวขาวนี่ก็เจ็ด อ่าเครื่องดำนะครับเครื่องดำทั้งสามตัวด้วยครับนี่ เบื้องแล้วก็ บ่น่าจะมีตำหนิติคนนะพ่อเนาะ
โลกสติมันต้องขายดินที่ยังเรื่องว่ารุ่นน่ะ
เอาไปไว้ในคอกครับนะ หญ้าก็
เรื่องเรื่อง
ถือกหญ้าถือกอย่างดีๆก็อ้วนอ้อมๆเท่านั้นแหละครับนะ ที่ขอเบอร์พ่อพงครับ
ศูนย์แปดห้าครับสี่เก้าสองเจ็ดแปดสี่สองครับ
ของพ่อเลี้ยนมาจากหนองบัวแดงนะครับเนาะ
ครับ
เราเรียวเวียกเรียวงานแล้วแหละครับเราได้มาเล่นน้ำพี่น้องบ้านนาฝายมื้อน่ะได้มามื้อนี้จังได๋เนี่ยเอามันสามตัวสามตัวเป็นจักชุดครับสองชุดแต่
ครับ สองชุดครับแม่ลูกครับ
อ่าฟังพูดแม่ลูกแต่
อันนี้เนี่ยครับ
อีหลาเขียวเอียงตัวนี้กับลูกตินะ
ครับครับ
อ๋ออีหลาดาวกระจายดาวกระจายหลานี่ที่แจกตัวแล้วเนาะพัน ให้ขาพันลูกอ่ะ
สองตัวครับ
สองตัว เขาที่ดอเขาติฮะ
ครับเนาะ
โอ้เต็มรถปลื้อเลยครับน่ะหัวใหญ่ ร้อยห้าสิบขึ้น
ครับ
ลูกนี่เป็นอะไรครับลูกสาว
ลูกสาวครับลูกสาว
ตอนนี้ท้องเขาได้น่ะถ้าได้ผสมหรือยังครับ
ไอ้ตัวนี้ท่าน ได้ผสมครับ
อ๋อ ว่าในที่ไหนครับครูน่ะ
ว่าไว้สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพัน
ครับ
ไปเบิ่งฟังพุ่นดูป่ะ
ครับ
เครื่องดำ ปาดอีหลานี่ไม่ไทยครับไหม อันนี้เป็นงัวใดครับงัวสาวที
สาว ครับสาว
ตั้งแต่น่ะท้องคือใหญ่แท้มันเขามิดลูกด้วยครับ
ลูกครับทับไว้วันวันที่ไอ้ เท่าไหร่ฮะ ไอ้สงกรานต์นะครับเมษานะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับวันเมษาครับ
ผสมอะไรบ้านหรือว่าผสมไอ้
ผสมหลอดครับ
โอรอด
ครับ
อ๋อผสมยี่ห้อ
ครับบ่ได้บ่ได้เอาใบมาผม
อีหลานี่ก็ตีเป็นร้อย
ครับ
สี่สิบขึ้นพุ่นเลยเนาะห้อยขา
ครับร้อยสี่สิบครับ
หัวใหญ่เลยครับนะ
ครับวันนี้
เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้ากันครับ
เป็นงัวเลี้ยงงัวใหญ่งัวงามเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องยังได้ไปเลี้ยงไปไว้ในคอกเลยครับงัวใหญ่ที่ขอเบอร์ได้หน่อยคะ
ครับ
เปลี่ยนเบอร์ใหม่เตี่ย
ของพอเรียนมันเบอร์ศูนย์เก้าสอง สี่ สามหนึ่งสามเจ็ดสามศูนย์ครับ
ครับอ่ะพี่
ห้อยเหรียญ
ครับพอเหรียญ
ครับ ครับ
พี่น้องยังได้ตัวใดได้อีหลานี่หัวสาวทับยี่ห้อนะครับ
ของ ของห้อยขาก็ศูนย์แปดเจ็ดสองห้าหกเจ็ดศูนย์หกเก้าครับ
อ่ะ เออเบอร์ใดติดต่อบ่ได้ก็ติดต่อเบอร์นั้นเนาะ
ครับ ครับ
อีหลาน้อยตัวนี้ก็เขาท่าน้อยค้าเนาะ
ครับ
เนื้อหนังไว้อ้อมๆเลยเออ
ลูกงามดีครับ
เป็นงัวเลี้ยงเด้อครับเด้อน่ะ พี่น้องก็ยังค่อยโทรหาเราให้ค้าให้มาได้เหมือนนะครับเด้อให้มันมันครับผมให้ได้
ครั บขอบคุณครับ
ไปเบิดถึงสามตัวเลยครับ
ครับ
ต้องมีกี่คนบ่มีดอกเนาะ
บ่ครับบ่
เนื้อหนังไหม ว่า ตัวบักใหญ่เด้อครับรถจนรถเรายกเธอเลยเลยมันหนักอ่ะ เออมันหนักครับหัวใหญ่มันน่ะ ผู้หางก็ดีทั้ง สองชุดนะครับ ห้อยเชียดน้องนกเขาได้มาหนึ่งหกล้อ แต่ว่านี่เป็นไทยแล้วนะครับไทยเพราะว่าพี่น้องไทยบ้านมาญาติไปแล้ว
มี อ่ามีรุ่นกลาง
รุ่นเป็นลูกลูกสาว
สาว
ตอนเปิดเปิดเท่าไหร่ครับสองตัว
เปิดไว้เก้าพัน
ตอนได้เลยครับ
ได้แปดพันสอง
อ๋อของซื้อของขายเนาะก็ต้องต่อกันธรรมดา
ครับก็ ธรรมดา
เพื่อพี่น้องเบิ่งอยู่นะครับเด้อปฏิเหตุว่าในห้อยห้องราคาซ้ำนี่ ต่อได้เลยครับเด้อที่เบิ่งห้องน่ะเนาะบ่
ครับครับก็ได้ครับ
เออต่อได้อ้าวที่นี่เบิ่งนางขาวต่อ
บักบัก
โอ้
เด็กชายเด็กชาย
เออเด็กชายเด็กชายขาว
เด็กชายเด็กชายขาว
เท่าไหร่ครับเด็กชายขาวอ่ะ
เด็กชายขาวก็ ห้องไว้หกพันห้าครับเนี่ย
โอ้อยาก
โอ้ดี
อยาก
ออก
เขาอยากไว้หุ่นหน่อยนึงเนาะ
เอ่อเป็นหัวขุน
หุ่นสเลนเดอร์น้อยนึงบักลาเนี่ยหกพันมาที่ครับ
หกพันห้าครับอ่ารูปรูปก็รอพอสมควรอยู่หรอก
หกพันห้า เออไปวัดไปว่าได้อยู่หรอกครับที่นี่เอ้าอันนี้ได้ครับเนี่ยอีหลา
อ่า ไอ
อีหลานี่เปิดไว้หมื่นห้าร้อยนะครับเนี่ย
มันห้าร้อย
เด็กเพิ่นเป็นผู้สาวเพิ่นลำครับเพิ่นเพิ่นผูกเมาน้อย
ต่อได้เลยครับเด้อเนี่ย ต่อหน่อยต่อหลายก็อยู่ที่คารมของพี่น้องต่อแล้วเอา
ครับว่าหมื่นห้าร้อยว่า
ครับร้อยสี่สิบได้กี่ดอกอีหลาน่ะ
โอ้ได้ครับได้สบายเลย
เออครับเอาที่นี่อีหลาตัวนี้
ไอ้นี่เด็กชายครับ
โอ้เด็กชายเอาครับ
เด็กชายอันนี้ก็เด็กชาย
เออเด็กชายสองเด็กชายว่างไหนครับเด็กชายเหลืองก่อน
เออ เออเด็กชายเหลืองนี่ก็ รายละหกสิบเจ็ดร้อย
โอ้
ครับเนี่ยคู่เนี่ย
หกสิบเจ็ดร้อยคือหกพันกับอีกเจ็ดร้อย
ครับหมื่นเอ่อถ้าก็ซื้อรวมกันนะก็
ถ้าซื้อร่วมกันสองตัวได้ครับเป็นจาก
เออก็เป็นหมื่นสามหมื่นสามพันห้าร้อยไปจังเสียครับนะตัวนี้มันจะแพงแน่ตัวนี้มันสีแดง
เท่าไหร่ อ๋อ โอ้ราคา ได้น้ำสี
ครับว่าเขาแดงละเพื่อนพาขายจังสั้น
<laughs> ครับผม
มันก็อยู่กับความว่าหอหลับครับ
เออต่อเราเลยครับเด้อเอาพี่น้องก็ต่อเราเอาครับ
ครับ เอาเอาควบสามนี่ก็เพอเพอก็ว่าถือขอก็บ่ได้แต่งพร้อมเม็ดคือกันละ
ไปส่งให้พร้อมได้ครับมันบ่ไกล
ครับถ้าบ่ไกลเกิน
เอออ๋อตอนนี้เหลืออยู่นางงามอยู่ตัวเดียวเด้อครับ
อ่าตัวนี้นะมันตัวนี้มันเป็นหัวเลี้ยงได้กันเนี่ยก็พออยู่
สามหนุ่ม มาห้อยเขียนขอเบอร์ไว้นะครับ
ครับครับศูนย์แปดแปดสี่แปดสามหกศูนย์แปดแปดครับ
ห้อยเขียนหัวตัวนี้มันคือหันใจแห้งแท้ข้างหลังนะเขานอนโกนเตียข้างหลังเขาเนี่ย
ใส่
นั่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้เขามัดเขาเคียงโพด
ฮะ
มันเคียงโพด เขามันเคียงสะพายเนี่ยมันตึงหลายเจ็บ
มันเจ็บเตีย อ๋อต้องบอกเจ้าของเรามาเคลื่อน
ก็เราไม่ได้ขายแล้วก็จะเคลื่อนหรอกผู้ซื้อก็เคลื่อนให้กันเนาะยำให้กันเนาะ
ว่าเราห้องเราหันใจแห้งดอก อันนี้ แปดสิบ
สองร้อย
สองแปดสิบกับสองร้อย
สองชีวิตอ่ะ
สองตัว
แปดพันสองร้อยบ่พอหมื่นเด้
ค่าเดี๋ยวก็ท่องได้นี่ เนาะ
สงสัยเขาก็เจ้าของเขาก็ว่ามันมีงัวผูอยู่
ค่าเดี๋ยวก็ท่อง โอ้ เออเอาจังซี่ไปเลี้ยงก็ดีเด้อเนาะให้ให้เขียนเนาะ อันนี้พี่น้องญาติไปแล้ว
ก็ ผมเอามัดลามไว้ตอนเช้าไปหาเที่ยงก็ให้ถุงปุ๋ยหนึ่งเที่ยงมาหาบ่ายสองให้ถุงปุ๋ยหนึ่งมือแรง
กินบ่หลายกินบ่หลายซ้ำแต่
มือแรงไปจูงเอาหม้อบ่เบิดที่พวกใครอ่องลองหมดนึง
<laughs> ก็ตามหุ่นเขาเนาะกินบ่หลายครับเป็นไทยน้อย
เออ
เพิ่นน่ะ เอาพี่น้องจะค่อยโทรหาห้อยเชียนห้อยเชียนประมาณนี้ครับเด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆคร
ครับผมัค่อยเจอกันไหมครับ
บ
นางดำตัวนี้เป็นหัวของเสี่ยมาดเด้อครับเนี่ย ที่ได้คุยรายละเอียดกับเรา เอ่อที่ออกประมาณนิ้นๆครับความสูงร้อยสี่สิบได้อยู่ หน้าก็คมดีนะครับเนี่ย หน้าที่เป็นเสียกเป็นเมาแล้วเพราะว่าส่วนเขาเรียบร้อย
เออตอนจะให้ลูกแปดพันหมื่นอ่ะ เออผมไปเลี้ยงไว้เนาะ
เอ่อผู้ห่างก็โอเคของเราอยู่
แปดพันหมื่นเหรอ
เสียมาดเปิดเท่าไหร่อ่านางดำเนี่ย
เปิดไว้หกพันครับ
สิบหก
หมื่นครับหมื่นหกพัน
ท้องหรือยังครับตอนนี้
ท้องครับท้อง
เลขเดือนแล้วครับ
ท้องได้อาจจะมันสามเดือนสี่เดือน
ผสมผู้ใดให้เรา
ผสมพ่อบ้านครับ
อ๋อพอบ้านแล้วเอาเบอร์มาเนี่ยมาเสียมาด
ศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
ต่อเราได้ครับเป็นไหนต่อได้หลายเยอะคันบ่ไก่เราส่งให้
ต่อต่อต่อได้หลายโอ้ยผมต่อง่ายหลายเบิดตลาด
มาเลยเวียดนาม
มื้อนี้ก็มาเจอห้อยขน้องนะครับห้อยขน้องวันนี้ยังมื้อเช้าครับผม
ครับครับครับ สวัสดีครับ
มาโพดแท้มาเบิ่งดูครับมาห้อยขน้อง
ครับครับ
เราได้หัวใหญ่สุดในสนามแล้วมื้อน่ะมา
นี่สุดครับ ว่าไว้สองหมื่นพันนะครับราคามันนะ
สองหมื่นกับหนึ่งพัน
ครับ
อันนี้
ลูกผู้ครับ
โอบอกล่ะ
ลาครับ
เอาเนื้อ
พอขั้นไหนครับเนี่ย
เนื้อหนังอุยุเลยครับนะ
ครับ
ออกเหลืองๆหน่อยนึงเนาะ
ครับออกหรือยังครับสีทอง
ขั้น ขั้นแดงก็นี่ราคาก็ดีไปอีกแล้ววะเตี้ย
ไปเด็กคนนี้ไปราคาไปคนนี้อีกครับ
ห้อยกันน้องกันล่าแต่นี่ผ่านจากตัวแล้ว
เอาลูกซี่ครับ
ตอนนี้นะครับผสมยัง
บอกครับพอท่านผู้ชมท้องว่างครับ
สองหมื่นกับหนึ่งพันมันบ่
ครับ
คันบ่ไก่ละส่งให้เอาเบอร์มาเลยครับมา
ครับ ศูนย์เก้าสามห้าห้าหนึ่งสองหกสามหนึ่งครับ
รับประกันทุกอย่างเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องอยากได้ไปไว้ในคอกเลยครับเนี่ยหัวใหญ่
ครับครับครับ
สองหมื่นกับหนึ่งพันตัวบักใหญ่เด้อครับเนี่ย
ครับ โอเคเลย ไอ้กี้เขาว่าได้ราคาเนี่ย
อ่าเขาก็ให้ลูกดีเด้อครับนะเนื้อหนังลูกก็เขาท่าอยู่
จะขายรถขายแล้วมันเลี้ยงอย่างเนาะคุณยังต่อคุณยังไปขายรักขายเนาะ คุณยังรักขายคุณยังต่อเนาะ ขายตัวนึงซื้อตัวนึงเนาะ
มื้อนี้พ่อมาได้มาสอง
สอง
สองตัวเป็นสาวทั้งสองบ่คุณพ่อ
บ่ผู้หนึ่ง
ดังแดงนี่เป็นงดสาวน้อยนะครับก็ที่เจ็ดแปดเดือนได้บ่ได้แล้วบ่ครับ
เออ
พอแล้วเนาะ
เออ
เขาบ่ได้เฮ็ดได้ครับเป็นงัวบ้านๆพ่อมาเท่าไหร่หนังแดงครับ
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าแล้วบักหลาเด้
ตัวนั้นห้าพันห้า
ต่อได้นะพ่อเนาะ
เออ
สามสิบสี่สิบกิโลไปส่งให้ได้ครับคันบ่ไกลราคานี้
เออ เมื่อวานนี้ก็ส่งคนตะวัน
เอาเบอร์มาพ่อ
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมา
พ่อมายางบ่า
ยังบ่าเมียงน้อย
คนสองบ้านแล้วท่านนะ
เออสองบ้าน
รับประกันทุกอย่างบ่พ่อ
เออประกันตัวอย่าง
อืมอ่ะแต่ว่าเป็นเชือกเป็นเมาแล้วเนาะ
เป็นนี่ เออจูงไปใส่เบิด บ่มี
เออแดงดีได้อีลาเนี่ย
เออเจ็ดพันห้า
แดงดีเจ็ดพันห้าต่อได้หลายอยู่เลยครับบ่ได้มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่มีจำนี้ ทำไว้
อันนี้บักลาเนาะยายนางเนาะ
จ้า บักลากับอีลา
แต่ว่าได้หูมาหน่อยนึง
จ้า
เออบักลาบักลานี่ก็อยากไว้หุ่นซิลินเดอร์เทืองล่ะ <laughs> หุ่นกำลังดี เอาพี่น้องก็โทรหาพ่อมาตามเบอร์ที่เราให้เลยครับได้น่ะเจ็ดสิบห้ากับห้าสิบห้ากันยกคู่เดี๋ยวรถไหลอยู่
ต้องให้ดิเอาเจ็ดร้อยละ แค่นี้
อันนี้ไอ้หนุ่มน้อยของพ่อสมาน
เอ๋น้อย
เป็นบ้านๆเลยครับนะสีเข้มของเราอยู่
ครับสีเข้มดี
เป็นเสียกเป็นเมาแล้ว
จูงไปไหนไปเบิดหูหลาย
ว่าจะไหนก็แล้วแต่พ่อสมาน
ผมเดี๋ยวเอาน้ำเหล้าเจ็ดพันเจ็ดอะครับ
อ๋อ
เนี่ย
พี่น้องก็โทรมาถามเบิ้งนะครับเพื่อ
ครับ เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
ได้กันหรือ หรือยัง
ได้อยู่ครับ
แต่ว่า พอดีพี่น้องทางบ้านกำลังต่อเราอยู่ กันบ่ไก่เราไปส่งให้ได้อยู่ครับ
ได้ครับได้ไปส่งได้อยู่
ไอ้หนุ่มน้อยสี่สวงขอทางของเราอยู่ ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสองกับศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้า พอสมานให้มันได้พอเด้อ
ครับผมครับครับ
อันนี้คือที่เป็นขูดกับ เหล็กต้นนี่เนาะ
โอ้ครับแม่นอยู่
นะ
โดดขึ้นรถอะมันเล็กฮะมัน
เป็นเสียกเป็นหม้อบักหลาน้อยนะ
เห็นสูงไปไหนไปเบิด
เลื่อนหลังก็เขายกขอทางเราอยู่ครับนะ
มันเบิดเป็นพันเนาะค่าเอ็กซเรย์ค่า
บรรยากาศภาพรวมมื้อนี้ก็บรรดาในห้อยกับน้ำของเข้ามาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านนาฝายมื้อนี้ก็ หัวเลี้ยงนะครับ ที่หลายกว่าหัวเนื้อมื้อนี้ ราคาก็ตามเหตุการณ์ครับยังบ่ได้ขยับไปทางไหนดอกครับยังตรงๆทรงๆกันอยู่ เพื่อพี่น้องอยากมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายก็เพิ่นเปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับซื้อขายแต่เช้า บ่เกินเก้าโมงก็ไหวเด้อครับ ตลาดก็ติดถนนดำทางไปมอราชภัฏชัยภูมิ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวจะค่อยไปเจอกันใหม่ สวัสดีครับ